สวัสดีคร
ครั
บั
บ
วันนี้พ่อวิสันเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ มากับผู้ช่วยเหมือนเดิมคำพี่น้องนี่ทุเรียน
ครับ
จากสวนจันทบุรีน้องส่งมาครับนี่ครับหน่วยงามๆภูงามๆครับเบิ่งทุเรียนใกล้ๆภูงามๆนะครับพี่น้องมันจะภูยังไงครับวันนี้พาเบิ่ง
จักโลหน่วยนี่
หน่วย4 โล 2 4 โล 2ครับเบิ่ง ผมแง้มเบิ่งแล้วล่ะ หลายมือเบิ่งบ่เป็นนะครับก็เรื่องอยาก อันอ่อนๆแล้วนะครับเบิ่งบ่เป็นนะครับ ถ้าเบิ่ง ที่พาเป็นบ่พี่น้อง มันเป็นเซียนนะครับ ใครอยากลองพาเบิ่งซื้อหรอก <laughs> มาติดตามมึงมันสิเลบ่ ยังไงครับผู้ช่วย
ครับ
จะได้กินบ่มื้อเนี่ย
ได้กินครับ
เอาต้องเชื่อมั่นในฝีมือนะครับ มันปอกง่ายแท้แต่เขาปอกขายนี่ โอ้โห ตามมาน้ำกันยาวๆนะพี่น้องคลิปนี้ มันที่ได้กินบ่ที่เละบ่ ไงครับผู้ช่วย
ครับ
พาทุเรียนใต้ต้นบักมี่พี่น้องคัน
เละ บ่ ได้กินบ่มัน ชึบโอ้
อยู่ข้างใน
เหมือนชาวสวนทุเรียนนั่นจ้ะนะฝีมือจ้ะ
ครับ
นี่ เขาทำแบบนี้ นี่
โอ้
พลิกปึ๊บ ถ้าเบิ่งเนื้อไกลๆพี่น้องโอ้หอม
หืม โอ้
ใส่มือเจ้าของซะเนาะ
เฮ็ดจั่งซั้นมันก็ถืกฮอดเนื้อมันเลยเนาะ
เอากระถึกเนี่ยกระถิกินให้ก่อนตัว เบิ่งได้พี่น้องโอ้เบิ่งเนี่ย แทนแทนแทน โอ้โห
โอ้ ของดีมีอยู่จริงพี่น้อง
เต็มเต็มเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นครับ เม็ดน้อยเดียวพี่น้อง ครับโอ้เดี๋ยวให้พี่ช่วยชิมมาก่อน
ครับ
โถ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 เอาผู้ช่วย
ครับ
เอาชิมเบิ่ง
นุ่มอร่อยครับ
โอ้โห
หวาน
กินคนเดียวได้จีเนี่ย
ครับ
วะเอาวางไว้ซิมส่ำนั้นเดี๋ยวบ่ได้ซิมหมดเอาวางอีหลี
โอ้โห เอากินเลย เอากินนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งอีกครับเบิ้งอีกเบิ้งนวลด้วยนี่
อื ม ทุเรียนยั่วๆ
เบิ้งครับเบิ้งพี่น้องมีแต่ภูยังไงครับนี่ภูยังไงงามๆนะครับ
เอาได้กินแล้วก็บอกพี่บอกน้องเลยแม่แซ่บบ่แม่
โอ้ยฮ้อน
อร่อยครับหวาน
ได้กินทุเรียนแล้วเงียบเลยวันนี้แม่
ฮ้อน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 พี่น้องเอ้ยเพิ่งเลิกงานมาค่ำๆครับฮ้อนมื้อนี้ แล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ้งนะครับว่ามันสุกทุเรียนมันสุกแล้วก็เลยได้พาโอ้ ไปหาขายทุเรียนซะบ่ เอาผู้ช่วยไปไหน
แซ่บครับ
เนี่ย กินข้าวเหนียวได้บ่
ได้ครับ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โหเบิ่งเนี่ย
อุ้ย
นี่พี่น้องเฮ้ยพูดน้อยๆก็ อย่างงามเนาะครับพี่น้องเอาไปก่อน โอ้ยฝากกินนะผู้ช่วย
<laughs>
เดี๋ยวรอเบิ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวพาใส่จานมันครับมันจะได้หน่อยได้หลายบนหน่อยนี่ รอเบิ่งครับรอติดตามเบิ่ง
ก็
เอาเลยครับ โอ้เอาใหญ่แท้
ไงนะครับ
เอาเลยครับ
กรอบนอกนุ่มใน
โอ้โห
อร่อย
ปั๊บเม็ดโอ้โหเม็ดบ่มีนะจ๊ะลูก
มีครับ
เม็ดเยอะวะเม็ดใหญ่วะ
นี่ครับ
โอ้เม็ดนิดเดียว อร่อยบ่หวานบ่ โอ้โห
หวาน หวานมากครับ
ครับผม ผู้ช่วยแซ่บแฮงครับ กินให้เบิดนะครับ
ครับ
ไปแม่กินน้ำ นี่นะครับพี่น้องพาด้วยเต็มจานเลยครับลูกนี่ หน่วยนี้ลูกใหญ่ภูงามครับ เต็มจานเลยพี่น้อง พาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพาบ่เป็นนะครับ จะเบิ่งทุเรียนเพิ่นงามไปดิ พา ลองแหวะเบิ่งหน่อยลองแหวะเบิ่งเม็ดนะ งามหอมพี่น้องทุเรียนมาจากจันทร์เลยนะครับ ส่งตรงมาจากจันทร์เลยแหวะเบิ่ง พี่น้องได้เบิ่งเม็ด พอแล้ว โอ้โหเม็ดน้อยเดียวพี่น้องคุณ โอ้โห แซ่บๆเด้อพี่น้องมาแซ่บๆกันเด้อครับพี่น้อง ผู้ที่รับชมขอบคุณหลายๆที่รับชมทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับผู้ที่ติดตามก็ขอบคุณขอบกำลังใจขอบพระคุณหลายๆนะครับคลิปนี้ก็จะพอแค่นี้ครับ ใครก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปได้สวัสดีครับ